ณตอนนี้ไม่มีย่านไหนฮอตไปกว่าย่านทรงวาดแล้ว และคลิปนี้น้องจะพาทุกคนไป
ตะลุยกินทรงวาดจะมีร้านอะไรบ้างมาดูกัน
ใครจะมาน้องแนะนำลงที่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรประมาณ
เดิน
สิบ นาทีก็ถึงแล้วร้านแรกปูอัดทอดท่าน้ำราชวงศ์
ร้าน
ปูอัดเนี่ยเขาทอดมาร้อนๆ
ปู
ส่วนน้ำจิ้มก็แซ่บสุดๆจะให้ฟังเสียงกรอบมาก
มี อืม
ร้านที่ สอง ชื่อว่า Bad Poutine Poutine เนี่ยจะเป็นอาหารสัญชาติแคนาดาลักษณะเป็นเฟรนช์ฟรายราดด้วยซอสเกรวี่
พอ ลัก
เดินต่อมานิดหน่อยตรงตรอกโรงโคมจะเจอกับคาเฟ่ทรงวาด
ที่ ก็
Coffee Roasters ร้านนี้
ร้าน
vibes ดีมากตกแต่งร้านสวยสำหรับกาแฟน้องลองเป็นเมนู dirty จะมีความหอมหอมมันมันนมนมๆแต่ส่วนตัวรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยรสเข้มไปนิดกินขนมจีบต่อที่ร้านอาเหลียง
แต่ แวะ
เป็นร้านรถเข็นเล็กๆ ที่อยู่คู่ทรงวาดมานานกว่า หกสิบ ปีแล้ว จะเป็นสไตล์ขนมจีบโบราณลูกเล็กๆ กินคู่กับจิ๊กโฉ่วแล้วก็กระเทียมเจียวไส้มี
ไส้
สอง แบบคือหมูและกุ้งท้ายด้วยคาเฟ่ลับๆ
ปิด
ชื่อว่า Pieces Cafe and Bed ทุก
พา